ส่องผลกระทบกฎการทดเจ็บสุดยาวนานของพรีเมียร์ลีก สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของนาทีบาป X เรเซอร์เบน นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของอาการบาดเจ็บของนักเตะใช่ไหมฮะ คนก็คงจะรู้สึกว่า โอ้โห เจ็บกันในเกมเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการทดเจ็บเลยครับ ฤดูกาลนี้ต่อให้คุณจะถ่วงเวลายังไง เปลี่ยนตัวแกล้งเจ็บนู่นนี่นั่น ผู้รักษาประตูเล่นช้าทดเวลาสุดๆนะครับ บางคู่ยิงนาทีที่ 90+11 บางคู่ทดแบบอย่างยาวนานนะครับ ซึ่งคนอาจจะคุ้นชินในฟุตบอลโลกครับ แต่พอเป็นฟุตบอลลีกอาจจะไม่คุ้นชินกันสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็เลยจะพามาดูครับว่าไอ้การที่มันทดยาวนานเนี่ย มันส่งผลกระทบอะไรกันบ้าง ซึ่งจะไม่ได้พูดเฉพาะพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ จะพูดถึงไม่ว่าจะเป็นเดอะแชมเปี้ยนชิพลีกวันลีกทูกันไปเลยทีเดียวนะครับผมอย่างที่ทราบกันดีครับว่าโอ้เจ็บกันเยอะอย่างที่บอกครับ9นาที10นาที11นาทีคือ จากทวงๆไปเลยนะฮะผู้ตัดสินแจกง่ายเดี๋ยวนี้ครับผู้รักษาประตูเล่นช้าแจกเหลืองนะครับเถียงแจกเหลืองอะไรแจกเหลืองทุกอย่างนะครับผม จำนวนนาทีเฉลี่ยครับในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 นะครับ ในจำนวนที่เล่นเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ 98.27 นาทีครับขณะที่ในฤดูกาลนี้ครับขยับมาเนี่ย 101.33 นาที คือต้องบอกว่าฤดูกาลก่อนเนี่ย 98.27 นาทีก็ถือว่านานมากแล้วนะครับ เพราะฟุตบอลเนี่ยเตะกัน 90 นาทีครับ แต่ว่าฤดูกาลนี้ครับ การทดเวลาบาดเจ็บ 5 นาทีเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติเรื่องที่แบบโหเบสิกมากๆครับ เราได้เห็น 10 นาทีมาแล้วนะฮะ 11 นาที 12 นาทีมาแล้ว ยิงประตูชัยนาทีที่ 90+11 ก็มีมาแล้ว เท่ากับว่า1นัดเนี่ยเล่นกันเป็นร้อยกว่านาทีครับ เพราะว่าบางทีครึ่งแรกก็ทดแบบ 5 6 7 นาทีก็มีเหมือนกันนะครับ คือเฉลี่ยแล้วนะครับ เตะกันนานขึ้นเนี่ย 3.05 นาทีเลยด้วยกันนะครับผม วันนี้เนี่ยก็เลยจะมาพูดครับว่า เอ๊ะ มันส่งผลเสียเนี่ยอะไรมากมายกันขนาดไหนนะครับผม พรีเมียร์ลีกครับ อย่างที่บอกครับว่าเพิ่มขึ้นเนี่ย 3.05 นาทีครับแชมเปี้ยนชิพครับเพิ่มขึ้นเนี่ยจากเดิมเนี่ยอยู่ที่ 98.10 เป็น 100.29 ก็เพิ่มมา 2.19 นะครับลีกวันนับให้ด้วยครับ 98.16 นะฤดูกาล2ฤดูกาลก่อนนะฤดูกาลนี้เนี่ย 101.50 ก็คือบวกขึ้นมา 2.34 ครับแล้วก็ลีก2เนี่ย ฤดูกาลที่แล้วครับ 98.57 แต่พอมาถึงฤดูกาลนี้ครับ 101.33 นาทีเท่ากับพรีเมียร์ลีกเพิ่มมา 2.36 นาทีครับ ในหลายซีซั่นก่อนนะครับสิ่งที่แฟนบอลมักจะบ่นกันมากคือบางทีมใช้แท็กติกถ่วงเวลาสารพัดแบบมากเกินไปแบบจะถ่วงอะไรนักหนาครับ ทำให้บอลกันเตะแบบในสนามจริงมันน้อยมากๆครับคือเรียกว่า เฉลี่ยแล้วเนี่ยการเล่นเพียงแค่ประมาณสัก 54.52 นาทีจาก 90 นาทีคนรู้สึกว่าโอ้ไม่เห็นได้เตะบอลกันสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าพอกฎทดเวลาบาดเจ็บแบบใหม่มันมาเนี่ยมันก็นานกันเกินนะฮะทำให้เกมนึงเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 8.48 นาทีหรือว่าเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ย 3.56 นาทีอย่างที่ได้บอกไปครับคือมันเพิ่มขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมดจริงๆนะครับคือมันเพิ่มจนแบบคนรู้สึกว่ามันตกใจมากๆนะครับแล้วก็ดราม่าช่วงท้ายเกมเนี่ยมันก็เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มีการเปิดเกมบุกกันมากขึ้นในช่วงท้ายเกมกรณีที่ถูกตามหลังอยู่หรือต้องการประตูนะฮะช่วงเวลานั้นครับจะมีการพยายามทำประตูกันมากขึ้นและด้วยกฎการทดเวลาบาดเจ็บแบบใหม่ ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยในฤดูกาลนี้มีจังหวะยิงในช่วงทดเวลาบาดเจ็บไปแล้วถึง251ครั้งครับมากกว่าในช่วงเวลาเดียวกันนี้ของซีซั่นก่อนถึง 38.7% เลยทีเดียวส่วนในลีกรองครับ3ระดับเนี่ยมันก็มีจำนวนที่เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับยิ่งไปกว่านั้นครับจำนวนประตูที่เกิดขึ้นก็เยอะกว่าเดิมแบบหน้ามือเป็นหลังมือครับเพราะว่าในช่วง8นัดแรกของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ช่วงทดเจ็บยิงกัน11ลูกครับแต่ว่าฤดูกาลนี้แตะหลัก30ประตูกันเข้าไปแล้วนะครับอย่างที่บอกเลยครับว่ายิงกันเยอะจริงๆแล้วก็ใครที่บอกว่าชนะกันใน90นาทีเนี่ยไม่มีอีกแล้วนะฮะเพราะว่าไม่มีแหละครับเตะจบ90นาที เพราะว่าทดกันยาวนานแล้วก็บางทีเนี่ย90นาทีคุณชนะนะแต่ทดเจ็บแพ้เฉยเลยครับอย่างเช่นเกมแมนยูไนเต็ดไงแม็กโทมิเนยิงชัยชนะนาทีที่90+11อะไรแบบนี้อย่างที่บอกครับณตอนนี้90นาทีไม่มีอีกแล้วและนี่ครับก็เป็นการส่องนะครับผมผลกระทบการทดเจ็บสุดยาวนานของพรีเมียร์ลีกแล้วก็มีการแถมเดอะแชมเปี้ยนชิพลีกวันลีกทูเข้าให้ด้วยนะครับคิดเห็นอย่างไรกับการที่ทดเจ็บนานๆแบบนี้คอมเมนต์กันมาเลยครับ